โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากไว้ก่อนครับแอปเช็คผลบอลใหม่ของ เอส ซี ซี ครับ เอส ซี ซี Live Score นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ด้านล่างดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เช็คผลบอลรวดเร็วทันใจก่อนใครนะครับแล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา วี ไอ พี เค แอล เอ็น ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปนี้จัดไปสามคู่ครับเริ่มกันที่เวลาสองทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับเลสเตอร์เนี่ยอุ่นเครื่องปรีซีซั่นมาถึงหกเกมนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับสภาพทีมคืนวันนี้ต้องเช็คทางด้านของฮาวิบานสปีกตัวเก่งนะครับที่เหลือเบรนแดน โรเจอร์เตรียมส่งตัวหลักตรงกลางอย่างวิลเฟรดเอ็นดีดียูริติลิมันส์ยังอยู่กับทีมนะครับแนวรุกเจมส์แมดดิสันกองหน้าเป็นเจมี่วาร์ดี้เหมือนเดิมฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดอุ่นมาเจ็ดเกมครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองโทมัสแฟรงค์เอาง่ายๆหลังจากที่ปล่อยคริสเตียนเอริกเซนไปครับน่าสนใจว่าแดนกลางจะยวบแค่ไหนนะครับเซจี้คานอสเจ็บลงไม่ได้ครับตัวหลักคริสเตียนนอร์การ์ดแนวรุกก็เบรียวเอ็มบิวโมนะครับรวมไปถึงเอวานโตนี่เหมือนเดิมฤดูกาลที่แล้วเจอกันเลสเตอร์เอาชนะด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ทั้งเหย้าและเยือนนะครับก่อนเกมเลสเตอร์ถูกยกให้เหนือกว่าครับผมมองว่าเลสเตอร์ดุดันเสมอเวลาเล่นในบ้านนะครับแถมแกนหลักสำคัญยังอยู่กันครบไล่ตั้งแต่แดนกลางจนถึงแดนหน้านะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดที่ไม่มีเอริกเซนเป็นจอมทัพแล้วครับผมว่าเกมนี้เสร็จเลสเตอร์ครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์เลสเตอร์นะครับขยับไปที่เวลาสองทุ่มครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับนัดแรกของฤดูกาลเช่นเดียวกันสตุ๊ตการ์ดจะเปิดบ้านเจอกับอาเบไลป์ซิกสตุ๊ตการ์ดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วรอดตกชั้นแบบหวุดหวิดนะครับลงเล่นในเดเบโพคาวบุกไปชนะดินาโมเดรสเดนมา หนึ่งศูนย์ นะครับตัวหลักๆมีวัตรุเอนโดเตียโกโทมัสแนวรุกชาวโปรตุเกสเล่นกับซาซาคาลาสิตกองหน้าชาวออสเตรียนะครับในขณะที่ไลป์ซิกแพ้คาบ้านให้กับบาเยิร์นในฟุตบอลซูเปอร์คัพของเยอรมันไป สามต่อห้า นะครับยูซุฟโพเซนยังเจ็บลงไม่ได้ที่เหลือก็เป็นตัวหลักทั้งนั้นนะครับโดมินิกโซบอสไลเอมิลฟอสเบิร์กคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอันเดซินวาครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนี่ไลป์ซิกยิงขาดเลยครับในบ้านถล่ม สี่ศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สองศูนย์ นะครับเอาง่ายๆสถิติของไลป์ซิกมาเยือนสตุ๊ตการ์ดดีมากๆนะครับเอาชนะมาสามฤดูกาลติดต่อกันผมมองว่าสตุ๊ตการ์ดเอาง่ายๆจริงๆเกือบตกชั้นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วครับดูแล้วสภาพทีมยังไม่ดีครับวัดใจไปที่ไลป์ซิกจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้นะครับปิดท้ายที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งโคโลนจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่หน้าเก่าอย่างชาลเก้ครับโคโลนเนี่ยตกรอบเดเบโพคาวครับไปแพ้จุดโทษเรเกนเบิร์กมานะครับสามแนวรุกยังนำโดยมาร์คอูฟอร์เรนคายแล้วก็อองโตนี่โมเดสเต้เหมือนเดิมในขณะที่ชาลเก้เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาในบุนเดสลีกาอีกครั้งในฐานะแชมป์ลีกาสองนะครับก็ลงเล่นในฟุตบอลเดเบโพคาวบุกไปถล่มเบรเมอร์มา ห้าศูนย์ นะครับมีโรดิโกมาติเนสแนวรุกชาวอุรุกวัยโดมินิกดักเซอร์นะครับแล้วก็เซบาสเตียนโพเตอร์ยืนหน้าเป้าครับหัวล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไปสองฤดูกาลที่แล้วครับปรากฏว่าโคโลนเอาชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สองหนึ่ง นะครับผมมองว่าชาลเก้ก็ยังเป็นทีมน้ำกร่อยครับเอาง่ายๆ ดีเกินกว่าจะอยู่ในลีกาสองแต่ก็ไม่ดีที่จะอยู่ในบุนเดสลีกาเกมรับยังมีปัญหาครับมาเยือนโคโลนที่สามแนวรุกอยู่กันครบดูแล้วเสร็จแพะบ้าโคโลนครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปสามทีมผมชอบบอลเหนือกว่าหมดเลยครับชอบไปที่เลสเตอร์อาร์เบไลป์ซิกและโคโลนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย